สวัสดีครับ นี่น้าแดงเอง วันนี้เราจะเอาท่าหื่นในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมการหื่นมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด หำจะไม่หดลังเร็วจะหายไปโคนหำจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหำจะแข็งแข็งแข็งน้ำจะพุ่งพรวดปลิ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 ด ท่าแรกท่าเด้าเด้าเด้าอ้าวยืนสองแขนออกมาต่อจากนั้นก็ เดาเดาเดาสะบัดแขนเดาเดาเดาซ้ายเดาเดาเดาขวาเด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 า ลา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 ท่าต่อไปท่าชักว่าวจับหำให้มั่นแล้วก็ชักไปด้วย ชัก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 ซ้ายชักชักชักขวาชักชักชัก ชัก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  ชัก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 ว่าวลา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 ปิดรวด ต่อไปท่ากวางเหลียวหลังก้มตัวลงมองไปข้างหน้าพร้อมกับโก่งตัวโยกโยกโยกสองขาโยกโยกโยกซ้ายโยกโยกโยกขวาโยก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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันในวันนี้ยังไงก็อย่าลืม ไปหื่นกันต่อที่บ้านด้วยล่ะจึ๊บจื๊บ จาก T30